สถาบันการศึกษาจัดกิจกรรมเทิดพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง วันนี้ที่มหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพเขตสายใหม่กรุงเทพมหานคร มีการจัดกิจกรรมเทิดพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงจัดโดยวิทยาลัยเทคโนโลยีสยามบริหารธุรกิจ เอส แบค ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจเพื่อปวงชนชาวไทยมาโดยตลอดอาทิทรงส่งเสริมด้านการศึกษาการกีฬาและการอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย โดยจัดกิจกรรมกีฬาสี เอส แบค Multiverse Game สองพันยี่สิบห้า เพื่อส่งเสริมให้นักศึกษามีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงเสริมสร้างความสามัคคีความมีระเบียบวินัยและความสัมพันธ์อันดีระหว่างนักศึกษาอาจารย์บุคลากรและชุมชน มีการแสดงชุดพิเศษที่ถ่ายทอดพระราชกรณียกิจของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเพื่อปลูกฝังจิตสำนึกในการทำรงรักษาอัตลักษณ์ความเป็นไทยควบคู่กับการพัฒนาศักยภาพของผู้เรียนให้สามารถก้าวสู่สังคมสากลได้อย่างเหมาะสม มีการแข่งขันกีฬาพื้นบ้านและกีฬาท้องถิ่นเช่นวิ่งกระสอบวิ่งสามขาชักกะเยอและการแข่งขันกีฬาสากลและกีฬาอีสปอร์ต